บอลตายของจริงอ่ะ
ตายแน่เข้า
จ้าเปลี่ยนตัว
จ้าเป็นตัว
มึงเป็นกองหลังมึงไม่รู้เหรอ
อ้าม
โดนสอง
โดนหนึ่งไม่ใช่เหรอจังหวะ
สองจังหวะคุกคิกแล้วก็จังหวะไอ้จังหวะหลุดเดือ
ผิดคิว
ข้างซ้ายเลย
อ้าม
ลงไปทำไมนี่
อ้ามไปแทนเฟิร์สทำไมอ่ะเฮ้ยไม่ได้ลงเลยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ใส่ชุดไอ้นี่อยู่แล้วมึงก็เปลี่ยน
ข้างซ้ายเลย
ไม่เขาไม่เขาบอก
10คนที่จะให้ลงไปรอบสองเนี่ยครบไหมครับชุดครบไหมลูก เนี่ยเพื่อนที่ไม่ได้ลงเปลี่ยนเขาเลยเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนกับอาร์มเปลี่ยนกับกัสอย่างเงี้ยลูกค่อยหมุนกัน
ทยอยเปลี่ยนใช่ไหม
ไม่อากี้ยกเซตเลย
ผมไม่มีชุด
กัสไง
โอ้ยยังเปิด เฮ้ย อย่านะ อย่าทำอย่างนั้น
สองลูกยังทำได้
อย่าทำอย่างนั้น
แต่ลูกสามไม่เอานะขอสองลูก
อย่าทำอย่างนั้น
สองลูกยังไหวนะ
อย่าทำอย่างนั้น
สองลูกยังพอได้แค่สามลูกเอาไว้ก่อนนะ
กล้าตูดโคตรดับ
เราเขินนะ
เฮียเดี๋ยว ตอนเจเสร็จ
โอ๊กลงไปช่วยล้วงเนี่ยโอ๊ก โอ๊กลงไปกดดันเนี่ยโอ๊ก
ยังไม่ออกเลยนะ
โอ้ย
เราได้
ใส่ตัวนี้ไม่ได้เดือดแม่งเดือด
เฮ้ยน้องมึงอะไร
อย่าตบ
สวยโอ๊กสวยไปเฟิร์สแล้วเฟิร์ส
เอา
ขอโน้ตก่อน
ใหม่เอาใหม่
ใส่ได้กูไม่ใส่เร็วใส่ได้แต่กูไม่ใส่
เก่งกู
เฮ้ย
หมดแล้ว
รีดลงมาเลยรีดลงมารีดลงมา
ให้นักมวยนะ
เอาตามมวยมาตามไปดิน้ำมันมวยเนี่ยร้อนๆเนี่ยลงไปวิ่งปื๊ดเลยนะ
ดีจะร้องไห้นะบอกเลย
เฮ้ยโอ้โห
เกงไอ้หลังขึ้นลาเหรอ
รีดลงมารีดลงมา รีดลงมา
เป็นลายโอ้ยนี่เซลเสียเลย
เฮ้ย อาฮ่า
โอ้ย
เดี๋ยวรอบอลเล่นบอลแรกเอ้ย อย่าให้บอลมันตกดิลูกพี่ เอ้ย
สอนไล่ต่อเตียว เล่นใหม่นะเห็นเขาเลยยิงเขาสู้ได้นะ
ไม่อยากใส่ XL
ว่าจะ
เขา
ดี
ร่างนั้นไม่โดนพักสนามบุกบ้า โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ย
ไปเลย
โอ้มึงไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ย
เว้ย เว้ย
เออไปยืนตากแดดไปดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งวิ่งมันจะได้เย็นๆ
ดี ดูดีว่ะ
สวยน็อตเอา แทงมาน็อต ไป
คนละช่องเลย
แทงไม่ช่องเลย
ตรงหน้าหน้าใสด้วยฝั่งนู้น
ไม่ได้ครับ ไม่ผม
บอกให้มันแทงมันเสือกฟัน
เอ้า พี่เตี๋ยวเจ็บอีกแล้วแม่งตั้งแต่
แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายแบ็คซ้าย ไอ้ลัง